บทที่เก้า โกนี้ที่สวยซึ้ง เมืองแป๊โคยอิงภูเขาหันหน้าหาลำธารน้ำทิวทัศน์งามตระการยามนี้แสงสีสยันลู่ไหลกิ่งไม้ใบอ่อนสะท้อนประกายสีทองแพรวพราวม้าตัวหนึ่งควบเหยาะย่างอยู่ริมฝั่งอย่างแช่มช้าบนหลังม้านั่งไว้ด้วยบุรุษหนุ่มใบหน้าคมคายปากประดับด้วยรอยยิ้มทนงผู้หนึ่งมันคือปึงเม้งที่สวมรอยเป็นกงจื้อมังกรบินสยบสามกระบี่ล้อผู้บนเหล่าสุราเมืองอันห้วยปึงเม้งทบทวนหวนนึกถึงฉายาเต่าทองไร้เงามันเคยได้ยินชื่อนี้มาแต่ไม่ใช่ตอนอยู่ในหุบเขาแห่งความตายและไม่ใช่หลังจากเข้าสู่ยุทธจักรหากแต่เป็นเมื่อวัยเด็กแต่เหตุการณ์ล่วงเลยนานเกินไปแล้วมันไม่ว่าอย่างไรก็นึกไม่ออกคล้ายจำได้ว่ากล่าวจากปากของบิดาแต่บิดาเป็นผู้เฒ่าอ่อนแอเต่าทองไร้เงากลับเป็นยอดคนประหลาดของบุริมระหว่างพวกเราไม่บังควรรู้จักกันและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดแต่เฒ่าทองไร้เงา ปรากฏกายขึ้นสองครั้งสองคราโดยเฉพาะคำการอยู่ร่วมของครอบครัวที่กล่าวในเรือข้ามฟากตาตรึงใจมันไม่รู้ลืมคาดว่าชายชราผู้นี้ต้องล่วงรู้ร่องรอยของมารดาและทราบความเป็นมาของศัตรูสังหารบิดาดังนั้นมันพลาจากเซียนจิ้งจอกเมืองวิเศษและพวกคิดเสาหาเท่าทองไร้เงาเพียงลำพัง ให้ฝ่ายตรงข้ามบอกกล่าวให้กระจ่างชัดปึงเม้งทราบว่าตนพอจากมาเซียนจิ้งจอกเมืองวิเศษและพวกต้องติดตามมาตามเส้นทางสายสินห้วยดังนั้นควบมาสู่ตะวันตกจวบจนถึงเมืองแป๊ะโคยนกกาเป็นหมวดหมู่บินข้ามศีรษะกลับคืนสู่รวงรังหมู่บ้านชนบทที่ริมน้ำเชิงเขาปรากฏควันไฟลอยกรุ่นเป็นเส้นสายลมยามเย็นพอโชยพัดก็แตกกระจายสลายสิ้น ปึงเม้งทอดถอนใจเบาๆเสียงทอดถอนใจเช่นนี้มีแต่ตอนที่มันอยู่เพียงลำพังจึงเปล่งออกมาเป็นครั้งคราวมันเหยียบย่ำอาทิตย์สนธยาเหยียบย่ำหญ้าเขียวขจีริมฝั่งเข้าสู่เมืองแป้โคยแป้โคยเป็นเมืองเล็กๆมีผู้คนเพียงร้อยกว่าหลังคาเรือนตัดถนนผ่านเพียงสายเดียวเข้าสู่ถนนไม่นานก็เป็นโรงเตี๊ยมเล็กๆแห่งหนึ่งดังนั้นปึงเม้งพกพาจิตใจอันอ้างว้างเข้าพำนักโรงเตี๊ยมมันนอนอยู่บนเตียงอย่างสงบเข้าใจว่าเต่าทองไร้เงาจะปรากฏกายอีกแต่ต้องผิดหวังแล้วยามนั้นได้ยินเสียงสะอึกสะอื้นร่ำไห้ดังจากห้องข้างเคียงปึงเม้งคร้านที่จะสนใจพริมตาพักผ่อนเพียงลำพังเสียงร่ำไห้ยิ่งมายิ่งดัง ยิ่งร่ำไห้ยิ่งเศร้าเสียใจปึงเม้งรู้สึกจิตใจหงุดหงิดรำคาญพลันลุกขึ้นนั่งเปิดประตูออกไปดูว่าสตรีนั้นไฉนร่ำไห้ ประตูห้องข้างปิดแง้มไว้บนเตียงนอนไว้ด้วยชายชราซูบผอมคนหนึ่งส่งเสียงหอบหายใจหนักหน่วงหน้าเตียงคุกเข่าด้วยดารุณีสวมเสื้อกระโปรงเนื้อหยาบนางหนึ่ง คูบกายร่ำไห้อยู่บนร่างของชายชราปึงเม้งขมวดคิ้วครุ่นคิดท่านเอาแต่ร่ำไห้สามารถร่ำไห้จนมันดีขึ้นหรือมันมีความคิดอ่านตรงกันข้ามกับผู้อื่นเสมอมายามนั้นยิ้มอย่างเย็นชาหันกายไม้กลับไปพลันได้ยินดารุณีนั้นกล่าวกระท่อนกระแท่นว่าบิดาท่านตายแล้วจะให้ข้าพเจ้าทำอย่างไรพวกมันต้องไม่ปล่อยปละละเว้นข้าพเจ้าแน่นอนโอ้ข้าพเจ้าช่างอาภัพนักปึงเม้งลอบทวนคำพวกมันครุ่นคิดขึ้นหรือพวกมันเป็นชาวยุทธจักรหรือพลันหวนนึกถึงมารดาและพี่สะใภ้ทั้งสองก็ถูกผู้คนฉุดคร่าไปโดยไม่อาจต่อต้านขัดขืนความคิดเช่นนี้พอบังเกิดพลันบังเกิดความสมเพชเห็นใจยกมือเคาะประตูคราหนึ่งดารุณีนั้นพลันเหลียวหน้ามา ที่ปึงเม้งเห็นเป็นใบหน้าสวยซึ้งและตากลมโตมีน้ำตาคลอหน่วยแฝงแววเศร้าสร้อยและมองมนอย่างลึกล้ำพร้อมกับแววแตกตื่นลนลานอยู่บ้างไม่ทราบเพราะเหตุใดปึงเม้งสะท้านขึ้นคราหนึ่งนี่เป็นความรู้สึกที่มันไม่เคยมีมาก่อนเพียงรู้สึกในดวงตาของดารุณีนี้แฝงแรงดึงดูดชนิดหนึ่งดังนั้นมันยิ้มแล้วแต่ไม่ได้ยิ้มอย่างชาเย็นเช่นการก่อนกระทั่งสุ้มเสียงก็อ่อนโยนอย่างไม่เคยมีมาก่อนก่อนนี้บิดาท่านล้มป่วยหรือดารุณีนั้นมีปฏิกิริยารวดเร็วพลันดึงกระบี่จากหัวเตียงเล่มหนึ่งเสียบอยู่ที่กลางหลังถามว่า ท่านเป็นใครปึงเม้งยิ้มพลางกล่าวว่าไม่ต้องกลัวข้าพเจ้าเป็นแขกที่พักอยู่ห้องข้างได้ยินท่านรำไห้อย่างเศร้าเสียใจจึงมาสอบถามดูแต่รุณีนั้นกรอกตาตลบหนึ่งตวาดว่าไม่อนุญาตท่านเข้ามาหากคิดถามก็ยืนอยู่หน้าประตูหากเปลี่ยนเป็นผู้อื่นตอบต่อมันเช่นนี้ปึงเม้งคงสะบัดหน้าไปแต่แรกแล้ว แต่ไม่ทราบเพราะเหตุใดปึงเม้งกลับไม่มีโทสะต่อดารุณีนี้ยิ้มอย่างปลอดโปร่งกล่าวว่าบิดาท่านป่วยเป็นโรคใดข้าพเจ้ารู้จักวิชาแพทย์อาจสามารถแต่รุณีนั้นไม่รอให้มันกล่าวจบสั่นศีรษะกล่าวว่าโรคของบิดาข้าพเจ้าไม่ต้องการให้ผู้คนรักษา ขอบคุณท่านที่ถามถึงเชิญท่านไปเถอะ ปึงเม้งรู้สึกเหนือความคาดหมายครุ่นคิดขึ้นหรือท่านยินยอมเบิกตาดูบิดาตกตายหรืออย่างนั้นท่านรำไห้ใหญ่กัน ยามนั้นชายชรานั้นพลันกล่าวเสียงอ่อนโยนบุญยีเจ้าสนทนากับผู้ใด ดาวรุณีนั้นกล่าวเบาๆมีคนมาดูอาการท่านข้าพเจ้าไม่ยินยอมชายชราบนเตียงเบิกตาแตกซ่านกวาดมองมายังนอกประตูแวบหนึ่งกล่าวเสียงสั่นสะท้านไม่เป็นไรให้มันเข้ามาดารุณีนั้นค่อยออกปากเชื้อเชิญปึงเม้งยิ้มเล็กน้อยเดินเข้าห้องพักทรุดนั่งบนเก้าอี้ข้างเตียงชายชราบนเตียงถามว่ากงจื้อท่านแซ่ใดปึงเม้งลังเลเล็กน้อยจึงใช้แส้ของกงจื้อมังกรบินกล่าวว่าข้าพเจ้าแซ่เหลงโอเล่งกงจื้อเป็นนักศึกษารู้จักวิชาแพทย์ไม่เป็นที่น่าประหลาดแต่อาการของเล่าหัวไม่อาจใช้ตัวยาธรรมดารักษาได้ ปึงเม้งไม่ทราบเพราะเหตุใดกลับบังเกิดความสมเพชเห็นใจอย่างไม่เคยมีมาก่อนไม่ทราบเห็นอกเห็นใจต่อผู้อ่อนแอหรือลักษณะราศีอันงดงามบริสุทธิ์ของดารุณีนั้นดึงดูดมันยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าท่านผู้เฒ่าหากไว้วางใจข้าพเจ้ากลับคิดทดลองดูโคเนียนางนี้เล่นกับบีท่านผู้เฒ่าก็คงรู้จักวิชาฝีมือกระมัง ชายชราบนเตียงโพกศีรษะกล่าวว่ากงจื้อไม่ใช่ชาวยุทธจักรเราก็ไม่จำเป็นต้องปิดบังท่านเราหูรู้จักวิชาฝีมือจริง เราไม่ได้ป่วยเป็นโรคหากแต่ถูกเข็มมังกรทอง ของผู้อื่นทำร้ายต้องให้กงจื้อสามารถรักษาให้กับเราเราก็ไม่ยอมรับนั่นเป็นเพราะเหตุใดหรือ ชายชราบนเตียงทอดถอนใจยาวกล่าวว่าศัตรูของเรา ชายาเจ็ดเก้าปลิดวิญญาณ เล่าหูโชคร้ายถูกอาวุธลับของมันทำร้ายดีที่สามารถสะกดพิษไว้ชั่วคราวหลบหนีถึงที่นี้แต่ภายในสิบสองชั่วยามยังคงต้องตายเจ็ดเก้าปลิดวิญญาณชิงชังผู้อื่นสอดมือยุ่งเกี่ยวเป็นเรื่องของมันที่สุดมันหากทราบว่ากงจื้อคิดรักษาอาการของเราต้องไม่ยอมปล่อยปละละเว้นท่านดังนั้นบุตรีเราจึงไม่อนุญาตท่านตรวจอาการของเรา ปึงเม้งส่งเสียงดังออกยิ้มอย่างเย็นชากล่าวว่านี่นับเป็นอย่างไรได้เช่นนี้เป็นว่าต้องได้ยาขจัดของเจ็ดเก้าปลิดวิญญาณจึงสามารถรักษาได้ หากคิดขจัดพิษต้องใช้ยาขจัดของเจ็ดเก้าปลิดวิญญาณโดยเฉพาะแต่เข็มมังกรท่องไม่สามารถถอนออกมานะนอกจากเป็นสุดยอดฝีมือใช้กำลังภายในดูดเข็มพิษภายในกายออกมาไม่เช่นนั้นต้องให้ขจัดพิษยังคงกลับกลายเป็นคนพิการ ปึงเม้งยิ้มเล็กน้อยยิ้มอย่างปลอดโปร่งยิ่งกล่าวว่าเจ็ดเก้าปลิดวิญญาณนั้นตอนนี้อยู่ที่ใดหรือชายชราบนเตียงกวาดมองมันอย่างสงสัยใจแวบหนึ่งจึงกล่าวเราเมื่อยามเที่ยงพบผ่านมันที่เมืองอิงโคยตอนนี้คงไปยังเมืองซูโพแล้วปึงเม้งยิ้มอย่างทะนงกล่าวว่าข้าพเจ้าจะนำยาขจัดพิษมาท่านผู้เฒ่าโปรดรอคอยอย่างวางใจ มันเมื่อตกลงใจประการหนึ่งก็ไม่นึกถึงความผิดถูกและไม่คำนึงถึงผลสุดท้ายแต่การรับปากอย่างอาถรรพ์เช่นนี้เหนือความคาดหมายชายชราบนเตียงอย่างใหญ่หลวงในดวงตาแตกซ่านปรากฏแววแตกตื่นลนลานกล่าวว่ากงจื้อกุศลเจตนาของท่านเราหูขอรับด้วยใจแต่ท่านอย่าได้ไปเด็ดขาดอย่าว่าท่านหามันไม่พบต่อให้หาพบรังแต่ตายเปล่ายังมีหากที่นี้ถึงเมืองสู้โผเป็นระยะทางเกือบสองร้อยลี้ต่อให้เอายามา รอจนท่านรุดกลับมาเล่าโหก็ตายไปนานแล้วปึงเม้งยิ้มอย่างชาเย็นไม่กล่าวว่าอะไรผุนลุกขึ้นเดินไปหน้าประตูพลันนึกถึงเรื่องหนึ่งหันกายไปกล่าวกับดารุณีนั้นว่าโกนี้หลังจากที่ข้าพเจ้าไปแล้ว ขอให้ท่านปิดประตูห้องนอกจากผู้รับใช้ไม่ว่าเป็นผู้ใดจะได้เปิดประตูดารุณีนั้นโผกศีรษะอย่างเลื่อนลอยตอนแรกนางเกรงว่าบุรุษหนุ่มนี้เป็นสมุนบริวารของเจ็ดเก้าปลิดวิญญาณจึงปฏิเสธน้ำใจของมัน แต่ยามนี้รู้สึกบุรุษหนุ่มนี้มีน้ำใจระอุอุ่นและคุณธรรมอันห้าวหาญเพียงแต่บนใบหน้าคมคายของมันกลับทอแววเย็นชาทนงดังนั้นนางรู้สึกบุรุษหนุ่มนี้ มีนิสัยสองแบบมีนำซ้ำแฝงความลึกลับประการหนึ่งชายชรานั้นก็พบว่ากงจื้อผู้นี้มีพฤติการลึกลับอยู่บ้างโดยเฉพาะคำสั่งให้ปิดประตูแสดงออกถึงความรอบคอบไม่คล้ายเป็นนักศึกษาอ่อนแอทั่วไปพลอยเกิดความมึนงงสงสัยแล้วเปิงเม้งรอจนดาวรุณีนั้นปิดประตูลงก็ล้วงกระบี่กระดูกเล็กๆจากอกเสื้อเล่มหนึ่งปักลงบนประตูแต่แล้วพบว่าไม่พอเพียง ยังสอหาแป้งขาวว่าลูกหัวกระโหลกบนประตูหัวหนึ่งค่อยหันกายไปยามนี้เป็นเวลาพลบค่ำแล้วเปิงเม้งฉกฉวยโอกาสที่คนในโรงเตรียมไม่สังเกตสนใจพลิ้วขึ้นบนหลังขาห้องโลแลนสู่ทิศตะวันตกวิการยามต้นชายชราบนเตียงยังมีสติแจ่มใสมันไม่มีความหวังต่อชีวิตตนเองดังนั้นพร่ำสั่งเสียวเรื่องหลังต่อบุตรีเวลาล่วงเลยถึงยามสองลมหายใจชายชราเริ่มอ่อนล้าดาวรุณีนั้นต้องสะอึกสะอื้นอีกครั้ง ความหวังเพียงหนึ่งเดียวของนางอยู่ที่เล็งกงจื้อนั้นภาวนาว่ามันสามารถสอบพบยาขจัดกลับมาแต่ความหวังนี้ลางเลือนเลื่อนลอยกระไรป่านั้น จบบทที่เก้า